สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือจั๊ดง่าวข่าวไม่โง่ เรากลับมาเจอกันวันนี้นะครับทุกๆ1 ทุ่มตรงวันพฤหัสบดีเราจะไลฟ์กันสดๆแบบนี้ที่ Facebook ของข่าวช่องวันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ย ก็จะมาด้วยกันกับประเด็นที่ว่า <coughs> เอา2เรื่องมาเทียบกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อไทยว่าลูกหนังนะชื่อจริงก็คือชื่อว่าศีตลา นามสกุลวงกระจ่าง <coughs> นะฮะ น้องคนนี้เนี่ยเกิดกรณี เป็นดราม่ากันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากน้องคนนี้กำลังจะได้เดบิวต์ แล้วก็กำลังจะถูกเปิดตัวในฐานะเกิร์ลกรุ๊ป <coughs> วงใหม่ ของวงการเพลงของเกาหลีใต้ นะวงนั้นชื่อว่าวง H1Key <coughs> ถ้าผมอ่านชื่อผิดอะไรขออภัยนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของวงการเคป๊อปเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ที่จะแตะคือน้องลูกหนังเนี่ย <coughs> เขาถูกแบน จากชาวเน็ตที่เป็นคนไทย จริงๆเรื่องนี้นี่อยากจะเล่าในข่าวเย็นหรือว่าข่าววันศุกร์แต่ว่า รู้สึกว่าบางทีเอามาเล่าในจัดง่าวน่าจะดีกว่า เพราะว่าจัดง่าวคนส่วนใหญ่ที่ดูก็คือคนออนไลน์ไม่ใช่คนส่วนใหญ่คนทั้งหมดที่ดูคือคนที่อยู่ในโลกออนไลน์แล้วคุณน่าจะรู้ว่าประเด็นนี้มันร้อนมากในโลกออนไลน์ ถามว่าข่าวมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่จริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณสัก29พฤศจิกายนนะฮะ แล้วถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยตั้งวันที่9ธันวาคมแล้วยังไม่จบสักที เนื่องจากระยะเวลาของการแบนน้องลูกหนังเนี่ยมันแบนนานมาก แบนนานมากแล้วทางค่ายของเขาคือ GLG Grand Line Group เนี่ย ใช้เวลาในการศึกษาเกี่ยวกับประเด็นดราม่าตรงนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง วันนี้ผมก็เลยจะเอาผลการศึกษาซึ่ง มันเป็นจดหมายที่ถูกกลั่นกรองออกมาจากระยะเวลาประมาณสัปดาห์กว่าๆที่ทางต้นสังกัดของน้องลูกหนังเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นไปตามสิ่งที่ชาวไทยนั้นติดแฮชแท็กกันบนโลกออนไลน์หรือเปล่า เหตุผลที่มาที่ไปมันคืออะไร การแบนน้องลูกหนังหรือว่าศีตลาเนี่ยแฮชแท็กแบนศีตลาเนี่ยนะฮะ กับเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องแรกเป็นเรื่องของการแบนบุคคลเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการคว่ำบาตรเป็นความพยายามในการคว่ำบาตรโอลิมปิกฤดูหนาวที่กำลังจะเกิดขึ้น4 กุมภาพันธ์ปีหน้านี้นะฮะเจ้าภาพคือสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือว่าพี่ใหญ่พญามังกรนั่นแหละแต่ว่าล่าสุดนั้นทางทำเนียบขาวเนี่ยออกมาแถลงข่าวบอกว่าจะไม่ส่งตัวแทนอย่างเป็นทางการเป็นตัวแทนในนามของรัฐนะฮะไปร่วมงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน เพราะอะไร เพราะบอกว่าประเทศจีนนั้นกำลังกระทำการที่ขัดต่อสิทธิมนุษยชนในเขตปกครองพิเศษซินเจียง ซึ่งงงมากว่ามันมาตอนนี้ได้ยังไง เพราะว่าเรื่องซินเจียงนี่โอ้โหมันทะเลาะกันมาตั้งแต่หลังจบสงครามโลกครั้งที่2อะคุณอยู่ดีๆก็อยากจะแบนกันขึ้นมาซะอย่างนั้น ออสเตรเลียก็จะเข้าไปแบนด้วย นิวซีแลนด์จะเข้าไปแบนด้วย เดี๋ยวประเทศบางประเทศในยุโรปจะเข้าไปแบนด้วย อังกฤษจะมาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ไม่แน่ญี่ปุ่นเดี๋ยวแบนคว่ำบาตรด้วย ผมกำลังจะนำไปสู่ข้อสรุป ที่วันนี้ขอสรุปจั่วหัวเลยว่า เฮ้ย ก่อนที่เราจะแบนใครหรือว่าก่อนที่เราจะคว่ำบาตรใครอะเราต้องดูลึกๆนะ ถึงเหตุผลที่มันมีอยู่อะวันนี้เครียดนิดนึงนะคุณผู้ชมไม่มีเรื่องของความ แปรปรวนของลำไส้ที่จะมาเล่าจั่วหัวกันยาวยืดมากเลยนะ EP ที่แล้วเนี่ย เอาวันนี้ผมเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เรื่องของการแบนลูกหนังศีตลา กับการคว่ำบาตรโอลิมปิกฤดูหนาวที่สหรัฐนั้นกระทำต่อจีน ส่งกันเข้ามาได้ครับในคอมเมนต์นะฮะพิมพ์เข้ามาเลยนะอยากจะพิมพ์อะไรเข้ามาก็เชิญนะฮะเอาวันนี้เริ่มต้นเล่าให้ฟังแบบนี้ <coughs> คือน้องลูกหนังเนี่ย น้องลูกหนังเป็นเด็กผู้หญิงไทยคนหนึ่งครับที่มีความสามารถแล้วก็สามารถผ่านด่านต่างๆเข้าไปได้ จน วงการเพลงของเกาหลีเนี่ย เขาอนุญาตให้ออกมาทำให้อนุญาตให้เดบิวต์อ่ะแล้วอนุญาตให้ขึ้นมาเป็นศิลปิน ซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วถูกไหมว่าวงการเพลงของเกาหลีนั้นเข้มงวดมากขนาดไหน การที่คนคนหนึ่งจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาเป็นศิลปินแบบตัวจริงอ่ะมันต้องผ่านการฝึกฝนที่หฤโหดขนาดไหน อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้ว เราทราบกันดีตั้งแต่โน่นตั้งแต่มีคุณนิชคุณ ตั้งแต่มีแบมแบมมาจนถึงน้องลิซ่า แล้วก็ศิลปินอีกหลายคนที่ได้มีโอกาสไปร่วมฝึกที่นั่นน่ะมันโหดมันหินมาก คราวนี้พอได้ขึ้นมาเดบิวต์ วงใหม่เนี่ย S1 Key เนี่ยนะฮะของค่าย GLG เนี่ย ปรากฏว่าโดนขุดขึ้นมา เพราะว่าน้องนั้นเป็นลูกของพี่ตั้ว ศรันยูวงกระจ่างขออภัยที่ต้องเอ่ยนามพี่ตั้วนะครับ เพราะว่าพี่ตั้วนั้นจากเราไปแล้ว นะครับ เป็นลูกสาวของพี่ตั้ว ศรันยู แล้วก็พี่เปิ้ลหัทยา นะฮะ คราวนี้ชาวเน็ตนั้นก็เลยตัดสินใจอยู่ดีๆก็มีกระแสขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าแบนศีตลา เนื่องจากบอกว่าครอบครัวของเธอนั้นนิยมเผด็จการ โหดปะ โหดนะ จากนั้นมามีการขุดรูปของเธอขึ้นมาว่า เธอเคยไปชุมนุมร่วมกับพ่อของเธอที่นั่นที่โน่นที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่นี่ พ่อของเธอเป็นบุคคลหนึ่งที่สนับสนุนให้เกิด เผด็จการ ชักนำให้ทหารนั้นออกมาปฏิวัติรัฐประหารในประเทศไทยประมาณนั้นน่ะ ก็พูดกันมาแบบนี้แล้วก็มีภาพยืนยันเลยโอ้โห เป็นภาพตอนที่น้องเขายังเด็กๆอยู่ แล้วเขาก็ไปร่วมกับพ่อกับแม่เขาคือพ่อกับแม่ไปไหนเอาลูกไปด้วยแบบเนี้ย ถามว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่ เรายังเด็กขนาดน้องศีตลานะ เด็กกว่าตอนนี้นะศีตลาปัจจุบันถามว่ายังเด็กอยู่ไหมก็ยังเด็กอยู่ยังเป็นเยาวชนอยู่อ่ะแล้วย้อนกลับไปตอนนู้นน่ะ ชุมนุมอ่ะ ถ้าพูดถึงพี่ตั้ว ศรันยูวงศ์กระจ่างนี่เราจะพูดถึงปี57อย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะพี่ตั้ว ศรันยูนั้น อยู่ในกระบวนการตั้งแต่ก่อนปี49ก่อนปี49เป็นแกนนำอย่างเต็มตัวตอนปี49ปี57ออกมาร่วมด้วย ปี64นี่กี่ปีแล้ววะ เยอะนะคุณ10กว่าปีแล้วอะ เพราะ10กว่าปีแล้ว ผมเองยอมรับนะ พอผมมาพูดถึงตรงนี้เนี่ยแน่นอนผมไม่ได้ดูคอมเมนต์วันนี้ผมจะไม่ดูคอมเมนต์ <laughs> เพราะอะไรคนต้องด่าเพียบผมขี้เกียจเอามาลกสมองแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการจัดรายการของผม ผมไม่ได้จะเชียร์เพราะว่าน้องเขาเป็นกปปส.เป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแต่กำลังจะบอกในฐานะปัจเจกบุคคลผมมาเป็นกปปส.มาก่อน คนก็ต้องมาด่ากันเต็มไปหมดนะสลิ่มสเลิมอะไรเนี่ย ด่ามาเหอะไม่เป็นไรเรารับได้อยู่แล้ว เราในฐานะที่เราเปิดกันตรงๆแบบนี้ผมรับได้นะถ้าคุณจะด่าผมก็เฉยๆผมชี้แจงไปหมดแล้วแต่ถ้าคุณยังยืนยันว่าคุณจะโอเคพิมพ์ต่อไปก็เรียนเชิญแต่ว่าคราวนี้เราลองย้อนกลับไปที่ตัวของน้องเขา นะฮะ การอธิบายเรื่องนี้เนี่ยผมจะไม่อธิบายด้วยการวิเคราะห์ของตัวเอง นะ เพราะถ้าวิเคราะห์ของตัวเองไปปั๊บนะคนก็จะรู้สึกว่า bias อคติเก่ง <laughs> คือพูดง่ายๆว่าอคติตลอดเข้าข้างตลอดแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยอะไร อธิบายด้วยจดหมายของค่ายเพลงดีกว่า จดหมายของค่ายเพลงคือต้นสังกัดนะครับสวัสดีนี่คือ GLG Agency ของ H1 Key ประการแรก เราต้องขอก้มศีรษะเพื่อขอโทษทุกคน ที่อาจได้รับความรู้สึกบาดเจ็บและขุ่นเคืองจากเหตุการณ์ล่าสุด เราปรารถนาสันติภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของชาติไทย อันนี้คือต้นสังกัดเขียนนะคนเขียนจดหมายฉบับนี้นี่ผมยกนิ้วให้เลยอ่ะ เขียนเก่งมากอธิบายได้ดีมากไปต่อ เราขอกล่าวว่าเนื่องจากความซับซ้อนของปัญหานี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับศีตลา และบิดาผู้ล่วงลับของเธอ เคยมีส่วนร่วมในกิจการต่างๆเช่นการเมืองรัฐบาลเศรษฐกิจและสังคมไทย จึงต้องใช้เวลา หน่วยงานที่จะเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างถี่ถ้วนและเราระมัดระวังในการจัดการกับเรื่องนี้ผมถึงบอกไง ว่าอะไรเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายพฤศจิกาแต่ว่าเนี่ยขนาดเมื่อคืนนี้ยังมีอีกระลอกนึงนะ ที่เป็นแฮชแท็กขึ้นมาเป็นอีกระลอกนึงอีกระลอกนึงยังถูกจุดขึ้นมาถูกจุดขึ้นมาถูกจุดขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้เลยอยากจะให้มันจบอะตรงเอาจดหมายของเขาเนี่ยมาแถลงการเนี่ย ไปต่อ และหลังจากที่เราได้รับทราบข้อกังวลจากแฟนๆชาวไทยเกี่ยวกับปัญหานี้ เราก็เริ่มตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับบิดาผู้ล่วงลับของศีตลา และการกระทำในอดีตของเขา เจออะไร รวมถึงอิทธิพลที่เขาอาจจะมีต่อตัวศีตลาในตอนที่เจ้าตัวยังเยาว์วัยเป็นต้น และหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเราพิจารณาว่ากรณีนี้ทำให้ศีตลาอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบเพียงเพราะการกระทำของบิดาผู้ล่วงลับของเธอเป็นเรื่องที่ผิด หน่วยงานเชื่อว่ามันคงสุดโต่ง ที่จะให้ศีตลานั้นรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เธอไม่มีบทบาท ดังนั้นด้วยเหตุนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกในวง ชัดเจนนะมันเป็นคำพูดสั้นๆแต่มันชัดเจนมันชัดเจนอยู่ในตัวของมัน พูดง่ายๆว่าพอเกิดกระแสขึ้นมาปั๊บทางค่ายเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกคุณ ถูกไหมเล่าเพราะว่าเขาอยู่เกาหลีใต้แล้วเหตุการณ์นี้เป็นการเมืองในอดีตด้วยย้อนกลับไปนานพอสมควร พอมันถูกจุดขึ้นมาปั๊บเขาก็ใช้เวลาพอนี่คือเรื่องเซนซิทีฟก็ปรากฏว่าไปเจอว่าพ่อคือคุณตั้ว ศรันญูเคยมีบทบาททางการเมืองจริงๆแต่มันน่าจะดู เป็นการเสียเปรียบฝ่ายเดียวของศีตลา และมันจะสุดโต่งเกินไปที่จะต้องให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เธอไม่ได้มีบทบาทด้วยไปกับครอบครัว นอกเหนือไปจากนั้นมาต่อจดหมายยังไม่จบนะ เราขอชี้แจงอย่างหนักแน่นว่าศีตลาเลือกบิดาของเธอเป็นแบบอย่าง เพราะเขาประกอบอาชีพนักแสดงและผู้กำกับที่น่าเคารพนับถือมาเป็นเวลานาน ในด้านศิลปะไม่ใช่เพราะกิจกรรมทางการเมืองของเขา ปัจจุบันศีตลากำลังไตร่ตรองถึงตัวเองในขณะที่มีปัญหา และปัญหาที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เธอยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นจริงของบรรยากาศการเมืองไทยอีกด้วย โอ้ คือก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้จะมาเบลมทุกอย่างเลยไม่ใช่ เขาเขียนจดหมายเนี่ยเขาเขียนประมาณว่าโอ้ พอเขาเข้ามาศึกษาแล้วเขาเพิ่งรู้ว่าบรรยากาศทางการเมืองไทยตอนนี้มันเป็นแบบนี้นี่เอง คุณเก็ตไหม และอย่างไรก็ดีเขาบอกด้วยนะว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าศีตลานั้น ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบรรยากาศการเมืองไทยในตอนนี้และเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ว่ามันเป็นยังไง ที่เรารู้คือ ศิลปินในสังกัดของเราเธอเป็นคนที่มีความภักดีมีมารยาทที่ดีเธอรักบ้านเกิดเมืองนอนและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทยและคนไทย เธอกล่าวเสมอว่าแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประการหนึ่งสำหรับความสำเร็จของเธอคือการทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลกมากยิ่งขึ้นคุณ นี่มันคือโอกาสอย่างดีเลยนะในการที่ประเทศไทยจะผลักดันสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ให้ โด่งดังไกลไปทั่วโลก เด็กผู้หญิงคนนี้ถ้าเราสนับสนุนเธอโดยที่ละอคติทางการเมืองในอดีตออกไป เด็กผู้หญิงคนนี้จะสร้างมูลค่าให้กับประเทศไทยได้อย่างมหาศาลไม่ได้มองน้องเป็นสินค้านะแต่เรากำลังเทียบให้เห็นง่ายๆด้วยการใช้คำง่ายๆเช่นเดียวกับที่ลิซ่าได้ทำไว้คนไทยรู้จัก แต่การกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เรากำลังจะปล่อยให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั้นต้องรับภาระในการ สร้างชื่อเสียให้กับประเทศไทย ในฐานะที่เป็นตัวแทนของ ความขัดแย้งทางการเมืองในอดีตเมื่อครั้งที่เธอยังเยาว์วัย กลายเป็นว่าเรากำลังจะทำให้คนทั่วโลกนั้นรู้สึกว่าบรรยากาศของการเมืองไทยโอ้โห มันแบบเต็มไปด้วยสิ่งที่ โหดร้ายมากเลยอะมองมาจากข้างนอกนี่ซีเรียหรือเปล่าเนี่ยกำลังจะกลายเป็น failed state แล้วอะไรแบบนี้คือทะเลาะกันแบบยิ่งยวดเข้าใจว่าบางคนคิดว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะประเทศไทยแต่ว่ามันคงไม่ถึงขนาดว่าต้อง โยนบาปไปให้เด็กผู้หญิงคนนึงหรือเปล่าทำให้เขาถูกตัดอนาคตออกหมดเลยไม่ใช่และการที่เราจะเอาเด็กคนนึงไปเทียบกับเด็กอีกหลายๆคนในบริบทที่เหมือนจะคล้ายกันลองคิดดูให้ดีว่าคล้ายกันหรือไม่อย่างไรเหมือนกันหรือไม่หรือแตกต่างกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยโดยสิ้นเชิง ไปต่อครับ เธอใช้ความพยายามอย่างไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อยเพื่อเติมเต็มความฝันอันแรงกล้าของเธอเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะเชียร์ศีตลาเพื่อไม่ให้ความพยายามของเธอสูญเปล่า นี่ครับ อย่างไรก็ดีสุดท้ายนี้ GLG ยังให้คำมั่นว่าจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในความกังวลของแฟนๆ K-POP ทั้งในและต่างประเทศและขอย้ำอีกครั้งว่าเราหวังสันติภาพและความเป็นอยู่ที่ดีในประเทศไทย จบจดหมาย <coughs> เสร็จสิ้นเลยจบเลยแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย แค่ผมว่า ผมพูดไปหมดแล้วนะเกี่ยวกับประเด็นนี้ ไม่ใช่ว่าออกมากางปีกปกป้องแต่ชี้แจงเหตุผลให้ทุกคนได้ฟังกันและผมเชื่อเพราะว่าผมลองย้อนกลับไปดูในหลายๆเหตุการณ์แล้วนะครับมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากมายที่ลงไปเตือนลงไป พยายามที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างไรแต่ว่า น้องๆที่ยังคงเห็นว่าควรจะแบนต่อไป ก็ออกมายืนยันบอกว่าเอ้ยมันเกี่ยวอะไรอ่ะ นี่คือสิทธิ์ของเราในการที่จะแบนใครคนหนึ่งคุณไม่มีสิทธิ์มาห้ามไม่ได้ห้ามนะจ๊ะ อันนี้คือมาบอกเฉยๆว่ามันเป็นแบบนี้ นะฮะแต่ถ้าคุณจะแบนต่อไปหรืออะไรอย่างไรอันนี้สุดแล้วแต่คุณอ่ะเพราะว่าผมไปห้ามไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณผมเข้าใจในสิทธิ์ส่วนตัว เข้าใจนะฮะ แต่เอาความจริงมาชี้แจงกันคราวนี้ เราพักเรื่องนี้ไปก่อนเดี๋ยวโลกออนไลน์เดี๋ยววันนี้โลกออนไลน์จะลุมจนแบบเละ <laughs> พาออกนอกประเทศ <coughs> ขอพาออกนอกประเทศหน่อย มาดูนะ สหรัฐคว่ำบาตรโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนเอาก่อนอื่นแนะนำกันก่อนคุณผู้ชมครับเวลาเราพูดถึงกีฬาโอลิมปิกคุณผู้ชมก็จะนึกออกเพียงแค่กีฬาโอลิมปิกที่เขาถ่ายทอดสดกันที่เราได้ดูกัน4ปีต่อครั้ง4ปีต่อครั้งแต่นั่นน่ะคือโอลิมปิกฤดูร้อน จริงๆโอลิมปิกเนี่ยมันมี2โอลิมปิกนะฮะแต่ถูกดูแลโดยองค์กรเดียวกันคือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเขาดูทั้งโอลิมปิกฤดูร้อนแล้วก็โอลิมปิกฤดูหนาวโอลิมปิกฤดูร้อนก็คือโอลิมปิกที่เราเข้าร่วมด้วย ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเงียบๆนะฮะเพราะว่าโควิดแต่โอลิมปิกฤดูหนาว โอลิมปิกฤดูหนาวนั้นเกิดขึ้นหลังจากโอลิมปิกฤดูร้อนนานมากมากๆโอลิมปิกฤดูหนาวนั้น เกิดขึ้นครั้งแรกที่ฝรั่งเศสนะฮะ ที่ฝรั่งเศสย้อนกลับไปกี่ปีแล้วลองคูณเอาอะเพราะว่าครั้งนี้มันครั้งที่เท่าไหร่นะครั้งนี้มันครั้งที่24นะฮะ ครั้งนี้ครั้งที่24คุณก็คูณ4ปีเข้าไปนะฮะนั่นก็คือจำนวนเวลาที่โอลิมปิกฤดูหนาวนั้นเกิดขึ้น ครั้งที่แล้วปี 2018 เกิดขึ้นที่พยองซังที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพครั้งนี้ จีนเขาเป็นเจ้าภาพ โอลิมปิกฤดูหนาวจะจัดขึ้น4กุมภาพันธ์ปีหน้าก็คือช่วงที่หนาว นะฮะ ช่วงที่หนาว แล้วโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยจะส่งนักกีฬาเข้าร่วมน้อยมากเพราะว่า คือโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยนักกีฬาและชาติที่เข้าร่วมมันน้อยกว่าฤดูร้อนอยู่แล้วเพราะจำนวนประเทศในโลกเราทุกวันนี้มันจะอยู่ในเขตร้อนซะเป็นส่วนใหญ่ ประเทศคุณอยู่ในเขตร้อนคุณจะไปส่งนักกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวไงอ่ะ เอาที่ไหนฝึกอะคุณดรีมเวิลด์อ่ะ <laughs> ไปดรีมเวิลด์ทุกวันเลยไปเมืองหิมะมันไปฝึกกันแบบนี้มันไม่ได้นะฮะ โอลิมปิกฤดูหนาวที่จะจัดขึ้น เป็นโอลิมปิกที่สำคัญเป็นงานระดับโลกที่สำคัญอีกงานหนึ่งล่ะว่าง่ายๆนะฮะคราวนี้พอจัดขึ้นที่ประเทศจีนอยู่ดีๆฮะ รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนจะไม่ส่งผู้แทนอย่างเป็นทางการของสหรัฐ เข้าร่วมกีฬามหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาวในกรุงปักกิ่งในฐานะ เป็นคำประกาศต่อต้านจีนต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติในซินเจียง งงปะ เฮ้ยงงมากเลยนะ เล่าอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคนจะงง คุณรู้จักซินเจียงไหมเวลาคนไทยเรียกเนี่ยคนไทย คนจะหลับตาปั๊บแล้วคุณจะนึกถึงคำว่าซินเจียงอุยกู พอซินเจียงอุยกูปั๊บคุณร้องอ๋อถูกไหม คือซินเจียงเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษของจีนใหญ่มากใหญ่กว่าประเทศไทยอีกเขตเนี้ยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนและเป็นพรมแดนที่ประเทศจีนนั้นติดต่อกับประเทศอื่นๆประมาณ8ประเทศได้ นะคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยคือชาวอุยกูร์ ที่อยู่ที่ตั้งคือมณฑลซินเจียง ตอนนี้เป็นเขตปกครองพิเศษซินเจียงแต่คนที่อยู่ในนั้นคือชาวอุยกูร์ทำไมทะเลาะกันเพราะว่าชาวอุยกูร์ส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนีคุณ นิกายซุนี นะ ก็เลยเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเกิดขึ้น เพราะว่าอะไรในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกคุณว่าพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยนะ เขา ปราบปรามเรื่องของการนับถือศาสนา เขตปกครองพิเศษตอนนี้ทั้งทิเบตแล้วก็ซินเจียงก็เนี่ยแหละฮะขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องของการห้ามไม่ให้คนนั้นนับถือศาสนาหรือปฏิบัติตัวไปตามคำสอนของศาสดาใดๆเขาไม่ให้คอมมิวนิสต์น่ะ แต่ตอนนี้คลายไปเยอะมาก แต่ก็ยังคงมีความขัดแย้งกันอยู่โดยเฉพาะยิ่งที่ซินเจียงอุยกูร์คุณจำได้เปล่าตอนหนังมู่หลานน่ะ ตอนหนังมู่หลานที่ดังๆเนี่ยที่เพิ่งฉายไปอ่ะแล้วไป ถ่ายทำที่มณฑลซินเจียงอ่ะ แล้วในเครดิตนะทำไมรู้ไหมในเครดิตก็ขอบคุณโอ้โหขอบคุณรัฐบาลมณฑลซินเจียงโน่นนี่นั่นถูกแบน โอ้ยแบนกันเก่งช่วงเนี้ย ไม่ไหวแล้วนี่จะกระดิกอะไรเนี่ยไม่กลัวไปหมดเลยนะ ก็ถูกแบนน่ะ แบนอีกแล้วแบนมู่หลานมู่หลานก็ยังถูกแบนสงสารมู่หลานมากลบก็ยากแล้วยังถูกคนแบนอีก คราวนี้ สหรัฐอเมริกาอยู่ดีๆก็ไปขุดเอาเรื่องของการก่ออาชญากรรมร้ายแรงเป็นเรื่องที่กระทบต่อสิทธิมนุษยชนออกมาแล้วก็บอกว่าโอเคคว่ำบาตรไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องไปแล้วโอลิมปิกฤดูหนาว ไม่ต้องไปในที่นี้หมายความว่าส่งเจ้าหน้าที่ไปนะแต่ถามว่ายังส่งนักกีฬาเข้าร่วมไหมยังส่ง ถ้าเป็นเด็กๆก็ต้องบอกว่าแน่จริงไหม ไม่ส่งให้หมดอ่ะงดให้หมดไปเลยดิ ส่งไปทำไมอ่ะแน่จริงอ่ะ เฮ้ยแต่เราไม่ทำอย่างนั้น ทั้งแม้ว่าเราจะทำไปแล้วแต่เราขอบอกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิด เราก็ต้องพยายามมาคิดต่อว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ แล้วทำไมประเทศตะวันตกที่ตอนนี้ทะเลาะกับจีนประเทศไหนก็ตามที่ทะเลาะกับจีน ไม่เห็นด้วยกับจีน ก็พยายามที่จะทำแบบเดียวกับสหรัฐเช่นเดียวกันคือส่งสัญญาณบอกว่าเอ้ยแบบนี้ไม่เอาดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ นะถ้าเป็นแบบนี้เราขออนุญาตไม่ส่งตัวแทนเข้าร่วมด้วยไม่ส่ง สหรัฐไม่เอานะฮะ ออสเตรเลียจะไม่เอานิวซีแลนด์จะไม่เอา EU ผมยังไม่ทราบยังไม่เห็นข่าวแต่อังกฤษแว่วๆว่ากำลังตัดสินใจว่าจะส่งหรือไม่ส่ง ผมกำลังจะนำมาสู่ข้อสรุปที่ว่า จะไม่ได้ลงลึกมากไปกว่านี้นะครับ คุณน่าจะพอเข้าใจว่าสิ่งที่สหรัฐและประเทศพันธมิตรทำ กับ โอลิมปิกฤดูหนาวอ่ะ มันเป็นการทำต่อโอลิมปิกฤดูหนาวหรือเป็นความพยายามในการมุ่งกระทำต่อประเทศจีน โดยใช้มหกรรมโอลิมปิกฤดูหนาวนั้นเป็นเครื่องมือ อันนี้ตั้งข้อสังเกต เขาไม่ได้กะที่จะโจมตีโอลิมปิกฤดูหนาวอะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าเป็นการใช้โอลิมปิกฤดูหนาวนั้นเป็นเครื่องมือหนึ่งในการต่อรอง กับ ประเทศที่เป็นมหาอำนาจขั้วตรงข้ามกับเขาตอนนี้ซึ่งคุณก็รู้ดีอยู่ว่าสหรัฐอเมริกากับจีนนั้นฟาดฟันกันขนาดไหน ย้อนกลับไปที่เรื่องของน้องศีตลา ใช่หรือไม่ว่า ไอการติดแฮชแท็กเนี่ย ต้องการ จะตัดอนาคตของศีตลา ใช่ไหมคุณคิดว่าใช่ไหม หรือคุณคิดว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่เขาเหล่านั้นที่พยายามติดแฮชแท็กกันนะต้องการที่จะผลักดันและนำเสนอ อ่ะพูดเท่านี้คุณพอ get ไหมดังนั้นวันนี้ ผม กำลังจะเทียบเอาเด็กคนหนึ่ง ที่ถูกแบน กับมหกรรมหนึ่งที่ถูกคว่ำบาตร คุณดูนะ เด็กคนหนึ่งถูกแบน แทบจะตัดอนาคตไม่เหลืออะไรให้เขายืน มหกรรมหนึ่งถูกคว่ำบาตร แต่แท้ที่จริงแล้วเป้าหมายที่แท้จริงอยู่ที่เด็กคนหนึ่งหรือว่าอยู่ที่โอลิมปิกฤดูหนาว วินยูชนพึง คิดออก พอ get ไหม วันนี้ประเด็นหนักป่ะประเด็นหนักเนาะแต่เราพยายามที่จะบอกอย่างนี้นะสุดท้ายผมไม่ได้กำลังจะออกมาปกป้องน้องคนนี้น้องคนนี้ไม่ได้ออกมาปกป้อง ผมไม่ได้พยายามที่จะออกมาปกป้องโอลิมปิกฤดูหนาวหรือว่าเข้าข้างจีนหรือว่าอะไรแต่อย่างใด แต่กำลังจะออกมาบอกว่าเฮ้ยบางทีแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังอ่ะเราต้องคิดให้มันรอบคอบนะก่อนที่เราจะตัดสินใจไปร่วมกับขบวนการอะไรบางอย่างเราต้องคิดว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปร่วมนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างที่เราคิดหรือไม่ เอาอย่างนี้ เวลาเราต้องการที่จะใช้สิทธิ์อะไรบางอย่างนั้นการใช้สิทธิ์นั้นต้องเป็นการใช้สิทธิ์ที่เราต้องพิจารณาด้วยนะ ว่าถ้าเราลองได้เลือกอะไรไปบางอย่างแล้วโอ้ย มันเป็นสิ่งที่ มันสมควรที่จะกระทำนะตอนนั้นก็ทำต่อไปแต่ถ้าไม่ควรจะทำก็หยุดเสีย แล้วก็เริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไร ปล่อยเบลอไว้ทิ้งท้ายแบบนี้ไม่สรุปครับเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่พูดไปก็สรุปอยู่แล้วในตัวแหละ ไปสรุปทำไมให้ชัดนะ สรุปให้ชัดปุ๊บโดนด่าอีกแค่นี้ก็โดนด่ามากแล้ว <laughs> อ่ะนี่แหละฮะเป็นประเด็นที่วันนี้นั้นจัดง่าเอามาฝากกันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลบวกกับข่าวต่างประเทศที่ไม่ค่อยเป็นข่าวเท่าไหร่นะข่าวนี้นะฮะเอามาเทียบให้ดูกันครับคอมเมนต์มาได้ฮะ อีก7วันข้างหน้ากลับมาเจอกันใหม่ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันว่าคุณอยากจะให้เราเล่าเรื่องอะไร นะฮะถ้าสมมติว่าคุณอยากจะให้เราเล่าเรื่องอะไรในระหว่างที่เราไม่ได้เจอกัน7วันคุณก็ทิ้งไว้ที่ inbox ของข่าวช่องวันก็ได้ นะครับในกล่องข้อความก็พิมพ์ไว้ว่าอยากให้จัดง่าวพูดเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วจะนำมาพิจารณากันนะครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามในวันนี้และหวังว่าวันนี้สิ่งที่นำเสนอนั้นจะเป็นประโยชน์และไม่ได้สร้างความขัดแย้งเพิ่มเติม หรือว่าทำให้ไฟนั้นมันลุกพรึบขึ้นอีกครั้งแต่เราต้องการจะดับและต้องการที่จะให้เกิดความสงบรำงับ จากสิ่งที่เราพูดไป วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ